สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นหุ้นดาวโจนส์ VIP นะคะ กับดาวโจนส์เช้าวันที่ 29 ตัวเด่นก็มี 1 กับ 3 ตัวกันตัวรองก็คือ 0 กับ 4 เนาะ ส่วนมาก มันก็จะเข้าตรงๆนี่แหละที่เราเรียงเอาไว้ให้นี่เนาะ มันไม่มีกลับสลับเนาะ 3 ตัวก็มี 033 023 013 233 132 133 ให้ถูก 3 ตัวตรงๆเด้อวันนี้ 011 297 631 921 เมื่อคืนมันเข้าโต๊ดเนาะ อย่าลืมนะคะ เอาดาวหุ้น VIP ดาวโจนส์ VIP มาซื้อหุ้นตอนเช้าได้นะคะ เลขตัวเดียวกันนะ 3 ตัวก็เหมือนกันนำมาซื้อกันได้เลย มันเข้าทั้งสองหุ้นเลย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆทุกวันเนาะ โชคดีร่ำรวยกันทุกคนเนาะ เข้าบนเข้าล่างได้ยิ่งดี 3 ตัวตรงๆก็ดี ดาวโจนส์วันที่ 29 มีเด่น 0 กับ 4 ตัวกันตัวรองก็คือ 3 กับ 6 มันจะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ หุ้นบนกับหุ้นล่างเนาะ เอามาซื้อกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ 3 ตัวน่ะนะ เข้าทุกวันเลย บางทีก็ 3 ตัวตรง เมื่อคืนนี่ 3 ตัวโต๊ดเนาะ 078 890 ดูสิ เราไปเอา 891 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ โชคดีร่ำรวยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ ปังทุกคลิปทุกหุ้นค่ะ โชคดีร่ำรวยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ